อันนี้เป็นภาพที่สวยงามมาก อันนี้ไปทั่วโลกทั่วโลกเลย นี่คือความสวยงามของ พระพุทธศาสนาของเรา น้ำของหนักแต่บาตรเราแต่บาตรแล้วก็วาง ไปทางทีมงานเก็บอยู่นะครับ หรือท่านจะยกมารวมกันที่นี่ก็ดีนะนี่ ก็คงถวายให้ ธรรมรัฐทั้งหมด ท่านใดมาทีหลังเรียน ออกของเลยนะครับออกเลย
เสร็จแล้วนั่งแถวหน้าเลยครับ
ท่านใดอยากจะถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้
นั่ง นั่งนั่งนั่งเรียงแถวเลยครับจากเริ่มจากนี่ครับเนี่ยอ่าจากจากเสาไปเลยครับ
นะ
เริ่มจากเสาเลยครับนั่งหันหน้าไปเลยครับรอ
เดี๋ยวเรา
รับ
เรานะครับถวาย ใช่ใช่
อ๋อโอเคเหยียบเหยียบเหยียบไว้ก่อนเหยียบไว้ก่อน
เดี๋ยวถอยนิดนึงก็ได้ถอยนิดนึงเผื่อว่าจะมีคนถวาย
อันนี้ชนบาทหลวงตายังครับ
เส้นเสา
สาธุ
เส้นเสา เส้นเสาเนาะ เดี๋ยวหลวงตาคนมาเยอะมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวไปรวมกันโน้นนะครับ
ขอเส้นขาวหน่อยครับ
ได้เลยครับ
สาธุ
พอถอยหลังนิดนึงเส้นขาวเลยเส้นขาว เอาเวลา พี่น้องมาทีหลังจะได้ลงอีกรอบนึง
เรา เราแก่
ครับ
ได้ครับได้ครับได้ น้ำน้ำมาวางนั่งรอเลยครับนั่งรอรับพรเลยครับ นั่งรอรับพรเลยครับ
ที่เป็นแต่ละคน
ครับ
น้ำ
น้ำไว้ไหนคะ
น้ำไว้รวมกันโน้นนะครับน้ำ
ครับน้ำหรือยกมารวมกันเลยก็ได้ก็จะเป็นบุญเหมือนกัน นะครับถ้าแตกบาตรเสร็จแล้วท่านวาง ท่านจะช่วยยกน้ำช่วยกับทีมงาน เสื้อเหลืองเราผู้ไทยหรือว่าทีมงานอสมเราก็จะเป็นบุญอย่างยิ่งบุญอย่างยิ่ง
ไปดูไป
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราก็เตรียมน้ำเอาไว้กรวดนะครับแล้วก็
ผู้หญิง
ถวาย อาหารนะครับพร้อมกันแล้วก็รับพรจากหลวงตา
ผู้หญิงให้ผู้ชายถือนะผู้ชายผู้ชายถือก่อน
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุจ้าสาธุสาธุ
เขาเปียกนะเขา
น้ำอยู่ทางโน้นนะครับน้ำอยู่
เปียกเขาออก
อืมลองต่อยเด้อ ซึ่ง
พึ่งเยอะพึ่งบานเลย อ่า ยก ยกไปเลยนะครับช่วยยกนะครับช่วยยกไป ครับ เสร็จแล้วนั่งรอเลยนะครับนั่งรอรับพร อ่าเสร็จแล้วนั่งรอรับพรเลยนะครับ
เนี่ยหน่อยจานนี่นี่หน่อยใช่ไหมนี่นี่ เดี๋ยวไปนั่งละ
เดี๋ยวไปนั่งรอรับพรตรงโน้นเลยนะครับนะครับ
แล้วรอนั่งรอรับพรเลยนะครับ
วันนี้หลวงตาก็เดินรับบิณฑบาตอยู่บนศาลานะครับท่านผู้ชมที่ วัดธรรมรัตน์นะครับ
แล้วนั่งรอรับพรเลยนะครับ
อำเภอบางสะพานจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เช้าวันนี้ก็น่าจะอากาศดีฝนไม่น่าจะตกนะครับท่านผู้ชม ก็เราก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อวานก็กังวลใจแล้วก็ตก สองช่วงนะครับทำให้หลวงตาท่านเปียกช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายนิดนึง ช่วงเย็นก็ อากาศดีทำให้ได้ซักจีวรท่านแล้วก็ท่านได้มาถึงที่พักเร็วนิดนึง แล้วก็หวังว่าวันนี้นะครับระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลโดยเฉลี่ยนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะอาจจะเป็นพักที่วัดใดหรือโรงเรียนหรือสถาน ที่ราชการใดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทราบอีกทีหนึ่งช่วงใกล้เที่ยงนะครับ พี่น้องดูอยู่ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ
เสร็จแล้วนั่งรอรับพรเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนั่งรอรับพรเลยครับนั่งรอเลย
ข้างหน้า ใกล้สุดท้ายแล้วไปข้างหน้าหน่อยใกล้สุดท้ายไปข้างหน้าหน่อยเลื่อนไปข้างหน้าถ้าใกล้สุดท้ายเลื่อนไปข้างหน้าหน่อย อ่า นะ ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วเดี๋ยวท่านไม่ทันแล้ว เอาตามนี้ผมก็ได้ตามนี้ได้แค่ เดี๋ยวรอท่านออกอีกที
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้เรานี้ไปแล้วในฉันนั้น อิทังปริจังตุ ขอให้ทั้งหมดที่ตั้งปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสำคัญ สัพเพปุริตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนะโสยถา เหมือนพระจันทร์ใน มณิโชติระโสยตา เหมือนแก้วเทียนสว่างไสวคนยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงประทานไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง ขันธ์สี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติวาจา มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุ